สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 27 สิงหาคม ปี 68 นะครับ วันนี้ก็เช้าวันพุธนะครับเนาะ เช้าวันพุธ คลิปนี้จะวางแนวทางของฮานอยนะครับ ให้เอฟซีทางช่องที่เป็นคอฮานอยนะครับ ช่วงเช้าๆ นะครับเนาะ นี้วันพุธก็มีลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะ ถ้ามีเวลาก็ต่อที่ลาวพัฒนาให้สายๆ หรือบ่ายๆ นะครับเนาะ มีเวลาจัดให้ ตอนนี้ก็ขอฮานอยไปก่อนครับเนาะ ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพัน ขอรัฐบาลไทยก็ลงให้ครบแล้วเนาะ ในช่องบ่าวสารคาม เซียน บรรดาเซียนหรืออาจารย์ที่ลงให้ช่องบ่าวสารคาม บ่าวสารคามลงครบแล้วนะครับ ใครขาดตกคลิปไหนก็เข้าไปรื้อดูในช่องได้เลยครับเนาะ ตรงที่มีรูปคน รูปบ่าวสารคามซ้ายมือครับเนาะ กดตรงรูปคนเข้าไปรื้อดูได้เลย ค้นดูได้เลย มีทุกอาจารย์นะครับเนาะ บ่าวสารคามลงให้ครบแล้วครับเนาะ คลิปนี้เป็นของฮานอย ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันครับเนาะ ฆ่าเวลารอศึกใหญ่ศึกเงินแสน ส่วนขอรัฐบาลไทยรออีกหลายวันครับเนาะ วันจันทร์หน้านะครับเนาะ ส่วนขอฮานอย ขอตำลาวมีลุ้นทุกอาทิตย์ครับเนาะ ลุ้นทุกอาทิตย์ บางคนชอบตำลาวชอบฮานอยนะครับเนาะ ลุ้นแล้วมันถ้าเข้าไปตามเป้าก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเนาะ แต่ถ้ารัฐบาลไทยต้องลงมาลุ้นว่าจะมีหารสองไหม มีโครงการคนละครึ่งไหม ประมาณนี้ ลุ้นกันนะครับเนาะ แต่ฮานอยลาวพัฒนาไม่มีครับเนาะ เต็มๆ คอยเดาทางถูกก็พอนะครับเนาะ ก็แล้วแต่ใครชอบครับเนาะ บ่าวสามลงแนวทางให้ทั้งสามอย่างเลย ฮานอย ลาว ไทยครับเนาะ ลงให้สามอย่าง ใครชอบอันไหนก็ลงพิจารณาดูนะครับ พิจารณาดู <coughs> ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย ก็คลิปพาน้องนนท์มาปั่นจักรยานเล่นที่ออกกำลังกายที่หนองประจักษ์ครับเนาะ ที่อุดรนะครับเนาะ การออกกำลังกาย ที่เสื้อมาเที่ยวเนาะ ได้เดินทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมครับเนาะ เป็นที่แนวทาง <coughs> มาทำธุระที่ต่างจังหวัดนะครับเนาะ <coughs> ทำธุระต่างจังหวัดเสร็จก็พาน้องนนท์แวะเที่ยวครับเนาะ ผมชอบปั่นจักรยาน ก็สนุกสนานกันไปครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ เด็กๆ ชอบหาอะไรทำ ชอบกิจกรรมครับเนาะ ก็มีเวลาก็จัดไปครับเนาะ มีเวลา <coughs> เหมือนกับจะมีเสลดเนาะ แต่ก็ไม่มีครับเนาะ ขาดๆ หายๆ เวลาพูดทีก็เสียบรรยากาศนะครับเนาะ ก็เดินดูผลก่อนนะครับ ดูผลของเมื่อวานก่อนครับน้องฮานอย เมื่อวานกับเมื่อวานซืนหวยออกแบบ ไม่ถูกใจครับเนาะรู้สึกว่าขัดตาทับครับเนาะในความรู้สึกครับเนาะ ไม่เป็นอย่างที่เราคาดครับเนาะ พี่เขาเบิ้ลบ่อยจังครับเนาะเมื่อวานซืนก็เบิ้ล2รอบครับเนาะ99เอ่ยอะไรเอ่ย33เอ่ย <coughs> เมื่อวานก็เหมือนกันครับเนาะเมื่อวานก็เหมือนกัน รอบ5 โมงนะครับเมื่อวาน2ตัวล่าง45 3ตัวบนก็055พี่โกเบิ้ลนะเปิดหัวพี่โกเบิ้ลใส่เลย5เดือนดีมาทั้งบนทั้งล่างครับเนาะ45กับ55นะครับ45เราไม่มีนะครับเนาะ45 55เราก็ไม่มีครับเนาะเราเด่น5ก็จริงครับเนาะแต่ไม่มี45เมื่อวานไม่มีโชคครับเนาะ ไม่มีโชค เจอเบิ้ลเข้าไปก็ใจไม่ดีครับเนาะ เพราะเราไม่ชอบเรียกเบิ้ลนะครับ มาที่รอบ6 โมงนะครับ2ตัวล่างก็58 5เดือนดีครับเนาะ2รอบเลยเมื่อวาน9เดือนดี3รอบ วันนี้5มา2รอบครับเนาะ58ล่างบน244เบิ้ล2รอบซ้อนครับเนาะ58กับ244 58ไม่มีเพราะอย่างที่บอกมีแต่59เป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะ59 44ไม่ต้องพูดถึงครับเนาะตัวใครตัวมันนะครับเนาะ ถ้าเรียกเบิ้ลตัวใครตัวมันเลย เสียดายครับเนาะ ให้59ออก58วันไม่มีโชคจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็รอบ1 ทุ่มนะครับรอบ VIP 2ตัวล่างก็04 3ตัวก็783นะครับเนาะ783 8ก็มา2รอบครับ5ก็มา2รอบ4มาทุกรอบมันมา4มาทุกรอบเลยเดือนดีครับเนาะ04น่าจะออกเมื่อวานครับเนาะเมื่อวานออก05เฉยเลยวันนี้มาออก04ก็ เมื่อวานมันก็ไม่เข้าครับเนาะ04กับ783เราให้04ออก05ครับเนาะให้05ออก04ครับเนาะกลับไปกลับมา จับทางไม่ได้เจอเบิ้ลเข้าไปก็เสียศูนย์ครับเนาะก็วันนี้ก็ลุ้นกันใหม่ครับเนาะสำหรับคอฮานอย ดูสิจะเป็นยังไงจะแก้มือได้ไหมหรือว่ายิ่งแก้หรือยิ่งยุ่งครับเนาะลุ้นไปด้วยกันนะครับ วันนี้เด่น7เด่น0นะครับเนาะเด่น7เด่น0จับคู่ให้ก็1 0 1 4 1 5 4 0 5 0 7 0 7 1 7 5นะครับ ส่วนครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้เด่น7เด่น0จับคู่1 0 1 4 1 5 4 0 5 0 7 0 7 1 7 5นะครับ8คู่นะครับเนาะ8คู่นี้ให้เน้นไปที่71 70 10นะครับ71 70 10เน้นใน3คู่นะครับเนาะ เมื่อวานก็ 40 ก็ออก วันนี้ก็เอามาอีกครับเนาะ ดักทางถูกไหม ตอนเย็นรู้เรื่องครับเนาะ ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ มีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิม ชุด 3 ตัว วันนี้มี 517 571 ครับ เราพูดผิด 571 570 510 514 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้ก็เน้นไปที่ 571 570 แล้วก็ 510 ครับเนาะ เน้น 3 ชุด ประมาณนี้นะครับเนาะ ชุดเดียวกันนะครับ ชุด 3 ตัวกับ 2 ตัวเนาะ ชุดเดียวกัน ชุดเน้นนะครับ แค่มีหลักร้อยมาเพิ่มเติมเฉยๆครับเนาะ <coughs> ก็ครบถ้วนมาสำหรับแนวทางของฮานอย ทั้งชุด 3 ตัว ชุด 2 ตัวเนาะ ใครชอบก็จัดไปครับเนาะ จัดไป ขอฮานอย ศึกเล็ก ศึกเงินร้อยเงินพันนะครับเนาะ ฆ่าเวลารอศึกใหญ่ ศึกเงินแสนครับเนาะ ที่หลายคนรอคอย วันนี้ก็สัญจรเนาะ บางคนก็เบาๆ เนาะ บางคนก็บอกเบาได้เบา คนบอกสัญจรก็เป็นแค่ทางผ่านนะครับเนาะ ก็ที่สะดวกครับเนาะ ลองพิจารณาดูนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเนาะ ท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยก็เหมือนเดิมครับเนาะ ตัวเน้นที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟลุกเข้า วันละ 3 คู่ครับเนาะ 71 70 10 นะครับ 71 70 10 3 คู่นะครับเนาะ ใครงบน้อยจัดไปเนาะ ตัวเน้นนะครับ แต่ถ้าชอบที่บ่าวสามเน้นให้ก็เลือกคู่อื่นได้เลยนะครับเนาะ นอกจาก 3 คู่นี้ ชอบ 14 มากกว่า ชอบ 15 มากกว่า จัดไปครับเนาะ จัดไป หรือถ้าไม่มีตัวชอบข้ามไปนะครับเนาะ อย่างที่บอกข้ามไปชมเพื่อความบันเทิงครับเนาะ รอวันต่อไปนะครับ ฮานอยมีทุกวันครับเนาะ ไม่ต้องใจร้อน ใจเย็นๆ นะครับเนาะ ใจเย็นๆ นะ ประมาณนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับทุกคน เฮงๆ รวย มีเวลาต่อที่ลาวพัฒนานะครับเนาะ ลาวพัฒนา ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ